เคยฟังรายการหนึ่งนะครับ บอกว่าการยกลานฏอวาฟให้สูงเนี่ยเป็นบิดอะฮ์
อืม
จริงไหมครับ
พี่น้องในส่วนที่เป็นลานตอวาฟเนี่ยนะ ฐานเดิมนะคือพื้นดิน แต่ในเมื่อคนเนี่ยไปที่นั่น สามสี่ ล้านคนเนี่ยยังไงมันก็ไม่ทัน
อ่า
ต่อให้รออีก สี่ห้า วันมันก็ไม่ทัน แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยที่เราจะตอวาฟฮัจญ์ ตอวาฟวิดะ
อ่า
หรือไปตอวาฟกูดูม มันมีเวลาระยะที่สั้น ที่ไม่สามารถที่จะรอได้ นะครับคนเนี่ยลานตอวาฟเนี่ยนิดเดียว ก็จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่อุลามะนี่นะครับได้อนุโลมว่าในเมื่อความแออัดยัดเยียดเนี่ยมันเกิดขึ้นก็จงหาทางในการที่จะระบายคนนะครับ เช่น ไอ้ลานลานสะแอเนี่ยนะครับที่ที่เดินสะแอระหว่างโซฟามัรยาวัดมัรวาเนี่ยมีตั้งสี่ชั้น ใช่ไหมไอ้สะพานที่จะเดินทางขึ้นไปขว้างเสาหินเนี่ยมีตั้งสามสี่ชั้น
ฮะ
ทำไมต้องขยายขนาดนั้นคนเยอะจริงๆ ไอ้การที่จะมาพูดว่าตรงนี้เป็นบิดอะห์มันเป็นสิ่งที่อุตริขึ้นมามันเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกพี่น้อง ถ้าจะพูดตรงนั้นนะว่าห้ามอำนวยความสะดวกนะทีหลังอย่าขี่เครื่องบินไปทำฮัจญ์
อืม
เพราะอะไรล่ะคุณก็ไปหาทะเลทรายหาอูฐไปขี่ซะจะได้อยู่ในสมัยแบบเหมือนกับท่านนบีจริงๆเลยมันเป็นเรื่องที่อำนวยความสะดวกมัสยิดฮารอมแต่ก่อนนี่หลังขนาดไหนพี่น้อง หลังนิดเดียวเดี๋ยวนี้มันต้องใหญ่อะ มันต้องขยายมันต้องใหญ่มัสยิดนบีเนี่ยนะครับยาวหกสิบศอกกว้างสี่สิบศอกสมัยนบีมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยยาวขนาดไหนกว้างขนาดไหนขยายกันไปจนกระทั่งกูโบสถ์ของท่านนบีเนี่ยกลายมาอยู่ในมัสยิดกูโบสถ์ของท่านอบูบักรกูโบสถ์ของท่านอุมัรกลายมาอยู่ในมัสยิดเพราะอะไรนะทุกทิศเนี่ยขยายหมดเลยนี่ขนาดขยายไปขนาดนั้นแล้วนะยังไม่จุยังไม่พอลองคิดดูสิ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวก มันไม่ใช่เรื่องของการบิดอะห์ไม่ใช่เรื่องของการที่อุตริในเรื่องของศาสนา
ฮะ
ถ้าจะเป็นอุตรินะอุตริอย่างนี้พี่น้องเขาตอวาฟโดยที่อะไรนะ เอาไหล่ซ้ายเนี่ย เอาไหล่ซ้ายเนี่ยเข้าทางเข้าทางไหนเข้าทางกะบะ
ฮะ
แล้วก็ให้ตอวาฟทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตอวาฟตามเข็มนาฬิกานั่นแหละบิดอะห์เพราะทำผิด
อืม
จากแบบที่นบีได้ทำเอาไว้ส่วนการอำนวยความสะดวกพี่น้อง
อืม
อำนวยความสะดวก ทางด้าน ปัจจัยอำนวยความสะดวกทางด้านอาคาร ถ้าเกิดว่าพี่น้องคิดแบบนี้นะต่อไปเนี่ยนะไปทำฮัจญ์นะพี่น้องอย่าไปเช่าตึกอยู่นะต้องไปกลางกระโจมอยู่ตามกลางนู่นนะกลางลาน ไปกลางกระโจมอยู่ห้ามไปอยู่ตามตึกตามโรงแรม
อืม
ห้ามห้ามอยู่เลยเพราะอะไรนะนี่ก็เป็นการอำนวยความสะดวกเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่อำนวยความสะดวกทางด้านรถราทางด้านอาคารทางด้านมัสยิดทางด้านการตอวาฟถ้าอำนวยความสะดวกตรงนั้นแล้วมันทำให้คนจำนวนมากๆเนี่ย
ฮะ
ได้รับความสะดวกในการตอวาฟไม่ถือว่าเป็นบิดอะห์ครับพี่น้อง